สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมนชัยเดชสังกรานนท์ครับ เป็นอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับ แล้วก็เป็นหัวหน้างานวิจัยเรื่องนวัตกรรมผงนาโนซีไฟโคไซยานิน จากสาหร่ายสไปรูลิน่าเพื่อพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับ งานวิจัยนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับการประยุกต์ใช้สาหร่ายสไปรูลิน่าเนี่ยนะครับมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมอาหารนะครับ ทำไมต้องเป็นสาหร่ายสไปรูลิน่าเพราะว่าสืบเนื่องจากว่าผมเองเนี่ยนะฮะทำงานวิจัยในสมัยปริญญาเอกเนี่ยเกี่ยวข้องกับสาหร่ายสไปรูลิน่าก็เลยเอา ความรู้ตรงนี้นะครับที่เรามีความเชี่ยวชาญอยู่และองค์ความรู้อยู่เนี่ยมาต่อยอด เพื่อให้มันสอดคล้องกับนวัตกรรม แล้วก็สอดคล้องกับอัตลักษณ์กับมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเรานั่นก็คือการผลักดันให้อาจารย์เนี่ยทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับอาหาร สืบเนื่องจากว่าเราเราทราบกันดีนะครับว่าสาหร่ายสไปรูลิน่าเนี่ยเป็นสาหร่ายที่ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ทางองค์การอนามัยโลกเนี่ยนะครับเขามีการยกย่องแล้วก็แนะนำว่าเป็นอาหารที่มีโปรตีนนะครับอยู่ภายในเซลล์เนี่ยสูงหลายหลายเปอร์เซ็นต์เลยต้องประมาณสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนใหญ่โปรตีนที่เจออยู่ในสาหร่ายสไปรูลิน่าเนี่ยก็จะเป็นโปรตีนชนิดดีที่ร่างกายของเราต้องการนะครับนอกจากโปรตีนแล้วนะครับสาหร่ายสไปรูลิน่าเองเนี่ยก็จะมีสารสำคัญสารออกฤทธิ์ต่างๆที่ ร่างกายของเราเนี่ยนะครับสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้จะมีทั้งวิตามินแร่ธาตุและพวกกรดไขมันจำเป็นต่างๆที่ที่ร่างกายเนี่ยนะครับเราเอาไปใช้ได้ดี สารสำคัญอีกกลุ่มหนึ่งนะครับของสาหร่ายสไปรูลิน่าคือสารกลุ่มของไฟโคบิลิโปรตีนนะฮะตัวไฟโคบิลิโปรตีนเองเนี่ยก็จะเป็น สารประเภทโปรตีนนะครับที่มีคุณสมบัติละลายน้ำได้ดีนะครับที่สำคัญเลยก็คือซีไฟโคไซยานินซึ่งก็เป็นพระเอกของงานวิจัยเรื่องนี้นะครับซีไฟโคไซยานินเองเนี่ยนะครับก็จะมีคุณสมบัตินะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ย มันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องการสังเคราะห์แสงโดยการรับพลังงานแสงเข้ามาภายในเซลล์แล้วก็ส่งทอดให้กับตัวคลอโรฟิลล์ทำให้สาหร่ายสไปรูลิน่าเนี่ยสามารถสังเคราะห์แสงแล้วก็สร้างอาหารได้นะครับแล้วก็ ในแง่ของเรื่องฤทธิ์ทางชีวภาพเองนะครับตัวไฟโคไซยานินเนี่ยนะครับมีบทบาททางด้านเภสัชกรรมแล้วก็การแพทย์มากมายนะครับอย่างเช่นมันมีคุณสมบัติเป็น antioxidant นะครับแล้วก็มันมีคุณสมบัติในเรื่องของการต่อต้านไวรัส แล้วก็มีคุณสมบัติในเรื่องของการ ลดการจับตัวกันเป็นลิ่มเลือดนะครับของเลือดก็คือป้องกันการเกาะตัวของเกล็ดเลือดนั่นเองแล้วก็คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจณปัจจุบันก็คือคุณสมบัติในการต่อต้านไวรัสโดยเฉพาะพวกไวรัสโคโรนาแล้วก็สามารถช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้นะครับ สำหรับโครงงานวิจัยนี้ครับก็ผู้ทำวิจัยเองนะครับก็ขอขอบคุณนะฮะทางสวกนะครับก็คือเป็นแหล่งเป็นแหล่งทุนนะครับที่หลักที่ช่วยให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับโหนดนะครับทางด้าน Food Valley ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับและที่ขาดไม่ได้เลยก็ขอขอบพระคุณนะครับบริษัท My Healthy Food จำกัดนะครับเป็นบริษัทที่ให้ความร่วมมือนะครับในเรื่องของสถานที่วัตถุดิบหรือแม้กระทั่งงานงบประมาณส่วนหนึ่งที่ทำให้งานวิจัยเรื่องนี้นะครับสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณมากครับ